ท้าทาย มันเป็นมันเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาขุดเผือกที่ช่องด่าน อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เผือกแปลงนี้ไม่สวยนะคะ หนอนลงค่ะ หนอนลง ตรงนี้4 ไร่นะคะ
คนที่แค่
ไม่รู้ว่าจะได้1 ตันหรือเปล่า
รีบเดี๋ยวไปตัด ตอนเที่ยงอีกอะ ตอนเที่ยงก็ปวดหัวตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ว่าจะไม่กี่ ถ้าถามมันจะไม่ให้กลับ ตาจะซ่อมเหมือนเดิมเหมือนจะ แม่นละมั้ง เจ๊เนอะ กลุ่มเจ๊นมโตน่าจะมางานที่เห็นค่ากลับ
4 ไร่ค่ะ
มองเข้าไปข้างในน้องโง่ที่แก ทีเข้าไป
เขาก็อยากให้ได้ดีหรอกนะคะ แต่ว่า มันเป็นแบบนี้อะค่ะ ต้องลง แปลงที่ ไม่สวยบ้างนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเจ๊เอ๋เอามาลง YouTube มีแต่แปลงสวยๆหัวใหญ่ๆทั้งนั้น แปลงไม่สวยก็มีนะคะ สลับกันไปค่ะ
แค่ร้านตาอี้ก็ไปไกลแล้วนะ ร้านยายจิ้มอ่ะ นี่ยังไม่พูดถึงร้านยายจิ้มนะ แค่ร้านยายจิ้มก็ไปไกลแล้ว
เด่นเพิ่นไปเที่ยวกันเขาบ่ได้เฮ็ดอีหยังหลายเขาก็ไปหางานใหม่เฮ็ดตัว
ใครไปเที่ยวไหน
เอาก็เท่าแก่นี่ไง
อ๋อ เดือนหน้านู่น
เออเขาพูดถึงเดือนหน้านั่นแหละ
ครับพอยังเวียง มาติดต่อผมไปขับรถไถแล้ว
ก็
ละ
แค่นั้นแหละ ผมไม่ได้อย่างมากมายหรอก
ไปสิ
ไปแค่9 วันเอง
แต่เมื่อวานไอ้แจ๊บโทรตามให้พวกมาขับรถจริง
แล้วทำไมมันไม่ขับอ่ะ
มันไม่ว่ามันขับรถไถอยู่
ตายแล้วตอนนี้ลูกน้องก็หายกลับมาอีกทีก็
แล้วไม่บอกว่าก็ขับอยู่เนี่ย
ครับอยู่แต่ว่า งานมันไม่ค่อยมีก็เลยต้องไปเออเดี๋ยวกูไปก็ได้เดี๋ยวช่วงเดือนหน้ากูไม่มีงาน ก็ว่างมันอย่างนี้แหละ
กลับมาอีกทีลูกน้องหายเก้ง ปวดหัวเลยนอน
ควาย มีควาย
ตาม
วันนี้มีคนไม่มีควาย
ตามเอาก็ยากเลยทีเนี้ยขันเก้ามือนะเด้อ
ตามเอาก็ยาก
เอามีดฉันไปใส่ผู้ใดเอากระโปรงมีดฉันไปใส่ปะอ๋อที่นี่
ช่วงนี้แต่นายคนน้อยด้วยเหรอ
เออ
ไปสิครับ
ใครอยู่ใครมาก็ไปเอาหมดเลยตอนนี้
ไออาร์มสมัครไปเลยทหารนะ เดือนหน้าไม่มีงานนะเฮ้ย
ไอ้อามไม่ต้องสมัครโดนอยู่แล้ว
ใบแดง58ใบแล้วเฮ้ย
ทหาร
เขาบอก
ฮะ
เยอะด้วยปีเนี้ย
เขาเอาทหารเยอะ
ปีนี้เขาทหารเยอะนะ
เรียบร้อยครับ
ใช่ อยู่ไหนวะอยู่คันยาวหรืออะไรนี่แหละ สาม
เยอะก็เยอะทุกที่แหละ
มีสิทธิ์เลือกตั้ง 36คนเอาทหาร 19 ไม่เอา17อะ
กูได้ยินมาใบแดง20 ใบมึงไปหาที่ไหนมา คนร้อยคน58ใบวะ
เรียบร้อย
ให้คนร้อยกว่าคนละอะไร58
ใบแดง 58ใบ
ใบแดงไง
ใบแดง58คนร้อยกว่าคนไอ้อามก็โดนนะสิ
เรื่อเลย
รู้ได้ไงว่า
ไอ้อามโดนแน่
ร้อยเท่าไหร่อ่อยๆ
130
เขารู้ทำไมพวกเองรู้แล้วอ่ะ
แล้วไอ้อามรู้ได้ไงแล้วไอ้ออยรู้ได้ไง
พวกบอก
เหรอ
เขายังไม่ไอ้นี่เลย
มันก็จับปีนี้อ่ะ
ไอ้ตายคนขุดเผือกจะหายหนึ่งคนแล้วเนี่ย โดนทหาร
ที่มันต้องการคนเยอะเพราะว่ามันกลายเป็นลงไปเลือกตั้ง
คนเผือกก็หายหายหายทีละคนทีละคน
ไอ้อามใจไม่ดีแล้ว
ตอนนี้ห้อยมาดวงไม่ดี
อาม
คนไม่มีดวง
ว่าอามใจไม่ดีเถ้าแก่ใจไม่ดีหนักกว่าอีก ไหนจะหนี้กูไหนจะคนนี่
ใช่
ตรงนี้ถ้าแกต้องไปทำบุญใหญ่แล้วดวงไม่ดีมาตั้งแต่แรกแล้ว
ดวงดีเขาว่าคนเกิดปีเท่าแก่เนี่ยปีนี้โชคดีมากเงินล้านเข้า
อ๋อที่ผ่านมานี่ดีใช่ไหม
ใช่ต่อไปนี้ก็ดีดียันปีหน้า เงินล้านเข้าอ่ะเขาบอก
หนูอะฝันเห็นเสือเมื่อคืนเนี้ย
ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ
เขาบอกว่า จะมีโชคมีลาภแล้วก็จะได้
สวัสดีค่ะ
เคลื่อนย้ายงาน